ฉากนี้เป็นฉากเด็ดของภาพยนตร์เรื่องนี้นะ หลายคนตัดท่อนนี้เอาไปสอนด้วย ถ้าสมมุติเราจมน้ำเนี่ย คุณเหลืออย่างเดียวคืออะไรครับ คุณอยากต้องการออกซิเจน คุณจะทำทุกอย่าง คุณจะลืมทุกอย่าง อยากโผล่ขึ้นไปผิวน้ำเพื่อจะสูดลมออกซิเจนเข้าไปในตัวคุณ ความคิดขยะทั้งหมดหายไปฮะ คุณเหลือความคิดตัวเดียวเท่านั้นเองคือโผล่ขึ้นไปที่ผิวน้ำมันจะเหลือความคิดเดียว อุปมาเหมือนตอนที่เราฟุ้งซ่านเนี่ย เราต้องหัดตัดความคิดขยะออกไปให้หมดเลย เหลือที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้น <coughs> here and now เราจะต้องฝึกสมาธิหรือโฟกัส โฟกัสไปเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คนหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เพราะคุณไม่ได้โหยหาออกซิเจนขนาดนั้นไง คุณทำตัวชิวๆสบายๆ <coughs> คุณไม่ได้มุ่งมั่นน่ะ คุณไม่ต้องการความสำเร็จอย่างแท้จริง คุณชิลเกินไป พระเอกเนี่ย โดนโซเครติสเนี่ยผลักตกลงไปในน้ำ พอผลักตกลงในน้ำแล้วเนี่ย สิ่งเดียวที่เขาต้องทำเลยก็คือขึ้นมาจากน้ำให้ได้ โซเครติสก็ถามไงฮะ เข้าใจความคิดขยะในหัวยัง ตอนนั้นคุณแค่ต้องการอย่างเดียวคือขึ้นมาจากน้ำ จริงๆฉากนี้มันอยู่ในนิทานเซนนะครับ คนเขียนก็คงเอาเรื่องนี้เข้ามาปนกับเรื่องนี้ ก็ถือว่าเขียนได้ดีนะ ผมแค่มายกตัวอย่างเสริมให้เห็นเท่านั้นเองว่า ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเนี่ย ตัดเรื่องอื่นออกไปเนาะ กลับไปที่ไหนครับ ใจสงบครับ ใจสงบ แต่ต้องตั้งเป้า เอาแต่ตั้งเป้าด้วยใจอยาก อยากอย่างเงี้ยไม่สำเร็จ มันต้องตั้งเป้าเฉยๆ แล้วก็ทำใจให้สงบ แล้วทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ สมองคนเรามันแปลกมากนะครับ ถ้าไอ้เจ้าบ้านหนึ่งเข้าไปวุ่นวายกับใจมากๆ ทั้งใจและกายเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยววันหลังว่างๆผมอธิบายให้ฟัง มันอยู่ในหนังสือชื่อ The Inner Game of Golf The Inner Game of Tennis เขียนโดยทอมแกลเวเขียนชัดเจนมากเลยครับ เอาขยะในความคิดออกไปได้เมื่อไหร่ กีฬาของคุณจะเล่นได้ดีขึ้น ธุรกิจของคุณก็ทำได้ดีขึ้น ชีวิตครอบครัวคุณก็ดีขึ้น จัดการขยะทางความคิดเป็นหรือยัง